หนูไม่ชอบของหวานมาม่าชอบของหวานเลยทานแล้วก็จะได้สดชื่นนะคะทานแล้วก็เย็นสดชื่นมากเลยนะจ๊ะเด้อ ขอทานอีกนิดหนึ่งนะจ๊ะ ทานแล้ว ไม่ดีสำหรับท้องสุนัขครับผม โอเคมาม่าไม่ให้ทานหรอกหนูไม่ชอบของหวานอยู่แล้วลูก ใช่ไหม เปิดประตูตู้เย็นนะจ๊ะเด้อ ก็ได้เจอ ไอศครีมนะคะเพื่อนๆหนึ่งแท่งนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ในตู้เย็นง่ายเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคนนะคะกันอยากก็มาทานไอศครีมนะคะที่แสนอร่อยอร่อยจริงๆค่ะ <laughs> อ๋อก็แบบว่าเย็นมากๆ ขอทานอีกคำนะจ๊ะเด้อ อะไรลูก กินอะไรลูก เว้ย แซ่บเลยจ้ะเด้อไอศครีมนะคะเพื่อนๆจ้า อร่อยหรือไม่อร่อยจะ แล้วก็นั่งดูมาม่าใช่ไหม นั่งดูมาม่าทานเหรอ อืม <laughs> แซ่บค่ะเพื่อนๆแซ่บ แซ่บจริงๆค่ะอร่อยเลยนะนุ่มมากอือหือ แซ่บจริงๆ อือหือ แซ่บ ก็จะได้คลิปคลิปหนึ่งไม่ได้ อร่อย อร่อย อันจ้า ขออภัยด้วยจะเด้อเมื่อกี้แบบว่าอยากทานให้ดูตลกตลกได้จะเด้อเนาะ แล้วก็นั่งดูมาม่าใช่ไหม นั่งดูมาม่าทานเหรอ อืม กินยาแค่ทานแค่ขำๆนะคะไม่มีอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ เย็น เย็นพูดมาได้เลยจ้ะ ทานไหมลูก ไม่อร่อยครับมาม่าผมไม่ชอบทานขนมหวานครับ มีอยู่หนึ่งแท่งนะคะ แบ่งกันก็ได้นะจ๊ะเด้อบอกเป็นหยางดอกนะจ๊ะเด้อทานด้วยกันได้นะจ๊ะเด้อกันยาก็จะลองชิมแล้วนะคะ ว่าเป็นตาแซ่บหรือเปล่ากันยา กินอะไรกินอะไรอยู่แขนมาม่าเหรอกินอาหารนะลูก มาม่าทำไก่เนาะกินไก่เหรอลูกอืมอืม เย็นมากค่ะเพื่อนๆ ทานไหมลูก ไม่อร่อยครับมาม่าผมไม่ชอบทานขนมหวานครับ
มากแซ่บไม่เหลือเด้อจ้ะเด้อแซ่บ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ
ที่รับชมคลิปแล้วจะได้เย็น ครับ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้กัญญามาทำอะไรที่นี่นะคะคลิปนี้มาทำอะไรเอ่ยคือว่ากัญญาแบบว่าดึกแล้ว
กัญญาแค่ทานแค่ขำๆนะคะไม่มีอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ เย็น เย็นพูดมาได้เลยจ้ะ
หนูไม่ชอบของหวานมาม่าชอบของหวานเลยทานแล้วก็จะได้สดชื่นนะคะทานแล้วก็เย็นสดชื่นมากเลยได้จ้ะเด้อ ขอทานอีกนิดหนึ่งนะจ๊ะ
ง่ายเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคนนะคะกัญญาก็มาทานไอศครีมนะคะที่แสนอร่อยอร่อยจริงๆค่ะ มากแซ่บไม่เหลือเด้อจ้ะเด้อแซ่บ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปแล้วจะได้เย็น ครับ
เปิดประตูตู้เย็นนะจ๊ะเธอ ก็ได้เจอ ไอศครีมนะคะเพื่อนๆหนึ่งแท่งนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ในตู้เย็น
หนูไม่ชอบของหวานมาม่าชอบของหวานเลยทานแล้วก็จะได้สดชื่นนะคะ ทานแล้วก็เย็นสดชื่นมากเลยนะจ๊ะเด้อ
ขอทานอีกนิดหนึ่งนะจ๊ะแซ่บด้วยจ้ะเด้อไอศครีมนะคะเพื่อนๆจ้า อร่อยหรือไม่อร่อยจะ
ทานไหมลูก ไม่อร่อยครับมาม่าผมไม่ชอบทานขนมหวานครับ <laughs> แซ่บค่ะเพื่อนๆแซ่บมากแซ่บไม่เหลือเด้อจ้ะเด้อแซ่บ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปแล้วจะได้เย็น ครับ
ก็จะทานแล้วนะคะว่า ไอศครีมแท่งนี้เป็นจังไดแซ่บไหมเอ่ย ทานด้วยกันได้นะคะ ทานด้วยกัน เปิดประตูตู้เย็นนะจ๊ะเธอ ก็ได้เจอ ไอศครีมนะคะเพื่อนๆหนึ่งแท่งนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ในตู้เย็น
มากแซ่บไม่เหลือเด้อจ้ะเด้อแซ่บ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปแล้วจะได้เย็น ครับ
วันนี้ก็จะมาทานไอศครีม ที่แสนอร่อยอร่อยเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆหิวอะไรหวานๆ
ขออภัยด้วยจ้ะเด้อเมื่อกี้แบบว่าอยากทานให้ดูตลกตลกด้วยจ้ะเด้อเนาะ ที่นอนหนูนะลูกเนาะเดี๋ยวมาม่าทานอิ่มก่อนเนาะ ได้ไหมรอก่อนนะครับ
ก็จะทานแล้วนะคะว่า ไอศครีมแท่งนี้เป็นจังไดแซ่บไหมเอ่ย ทานด้วยกันได้นะคะ ทานด้วยกันแซ่บด้วยจ้ะเด้อไอศครีมนะคะเพื่อนๆจ้า อร่อยหรือไม่อร่อยจะ
อร่อย อร่อย กัญชา ทานไหมลูก ไม่อร่อยครับมาม่าผมไม่ชอบทานขนมหวานครับ
ทานแล้ว ไม่ดีสำหรับท้องสุนัขครับผม โอเคมาม่าไม่ให้ทานหรอกหนูไม่ชอบของหวานอยู่แล้วลูก ใช่ไหม
เดี๋ยวมาม่าพาไป กินยาแค่ทานแค่ขำๆนะคะไม่มีอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ เย็น เย็นพูดมาได้นะจ๊ะก็แบบว่าเย็นมากๆ ขอทานอีกคำนะจ๊ะเด้ออืม อะไรลูก กินอะไรลูก เว้ย
แซ่บเลยจ้ะเด้อไอศครีมนะคะเพื่อนๆจ้า อร่อยหรือไม่อร่อยจะ
แซ่บจ้ะเพื่อนๆแซ่บ แซ่บมาก
ก็มาทานไอศครีมกับกัญญาได้ด้วยจ้ะเด้อ มาทานด้วยกันได้นะคะเพื่อนๆจ้ะ
แล้วก็นั่งดูมาม่าใช่ไหม นั่งดูมาม่าทานเหรอ อืมมากแซ่บไม่เหลือเลยจ้ะเด้อแซ่บ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปแล้วจะได้เย็น ครับ
ก็แบบว่าเย็นมากๆ ขอทานอีกคำนะจ๊ะเด้อ
อืม อะไรลูก กินอะไรลูก เว้ย อร่อย อร่อย กัญชา
แล้วนะจ๊ะเด้อแต่ว่าเกิดอาการ อยากกินอะไรที่หวาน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 นะคะหิวของหวานนะจ๊ะเด้อก็
แซ่บจริงๆค่ะอร่อยเลยนะนุ่มมากอือหือ แซ่บจริงๆ กินยาแค่ทานแค่ขำๆนะคะไม่มีอะไรนะ ไม่ใช่ เย็น เย็นพูดมาได้นะจ๊ะ
เปิดประตูตู้เย็นนะจ๊ะเด้อ ก็ได้เจอ ไอศครีมนะคะเพื่อนๆหนึ่งแท่งนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ในตู้เย็น
เดี๋ยวมาม่าพาไป
ก็มาทานไอศครีมกับกัญญาได้ด้วยจ้ะเด้อ มาทานด้วยกันได้นะคะเพื่อนๆจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้กัญญามาทำอะไรที่นี่นะคะคลิปนี้มาทำอะไรเอ่ยคือว่ากัญญาแบบว่า ดึกแล้วก็จะทานแล้วนะคะว่า ไอศครีมแท่งนี้เป็นจังไดแซ่บไหมเอ่ย ทานด้วยกันได้นะคะ ทานด้วยกันทานให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าแซ่บมากๆเลยเด้อจ้ะเด้อ
มากแซ่บไม่เหลือเด้อจ้ะเด้อแซ่บ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปแล้วจะได้เย็น ขอบแซ่บด้วยจะเด้อไอศครีมนะคะเพื่อนๆจ้า อร่อยหรือไม่อร่อยจะ ค่ะ จะลงเหรอลูกจะลงเหรออ่ะ อ่ะกระโดดมาตรงนี้อ่ะ อืม อืม ง่ายเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงสบายดีกันทุกคนนะคะ กันอยากมาทานไอศครีมนะคะ ที่แสนอร่อยอร่อยจริงๆค่ะ ได้ ถอดเปลือกออกแล้วแล้วจะเด้อถอดถุงที่อยู่ในครอบไอศครีมนะคะ ก็จะทานแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า
แล้วก็นั่งดูมาม่าใช่ไหม